สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองไปสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกสุขสุขคนเด้อ ตอนนี้สาวแพงก็ออกมาหาดแม่ใหญ่เขียวแล้วพี่น้อง แวะมาหลินมาหัวน้ำเพิ่นมาซื้อบัตรเติมเงินนะพี่น้อง ซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็สิเดินทาง ไปหาสาวจอย บ่ฮู้ว่าสาวจอยอยู่เฮือนอยู่บ่น้ำมื้อนี่ เดี๋ยวจังสิไปแวะเล่นไปแวะทักทายเพิ่น หาแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง สิซื้อขนมไปสู่สาวจอยกับป้าดำกิน แม่ใหญ่เขียวกำลังเข้าไปเอาบัตรเติมเงินให้ โอ้มาเลยแม่ใหญ่เขียวกะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี แน่แม่ใหญ่เขียวบ่เห็นแต่เฮิงว่าซะ
สบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นแม่ใหญ่เขียวแต่เฮิง
กระโดนแหละเนาะร้านสาวก็ไปเที่ยวเนาะ
อืมไปเที่ยวฮักกะมา
ขอบใจละลายนะ ดีไม่แห้ง
มาหอดเฮือนสาวจอยพี่น้อง เห็นแต่หมาเพิ่นนอนการ การ อุ้ย บ่ได้ว่าเห็นแต่การพี่น้องเกือบ เกือบสาวจอยก็เห็น หืม ไปเอาเท้า ไปเอาเท้ากับไผน่ะ ฮะ ไปเอาเท้า ไปเอาจากคน สองไปไปกับไผก็ ลูกไอเตียง เขาเมื่อบ้านผู้ เอาพี่น้องซิโน่พี่ บ่ฮู้อืม ว่าสิชวนเธอไปเล่นน้ำปลาดำ <laughs> ว่าสิย่างย่างไปผู้เดียวดอกบ่กล้าขี่เขาเพื่อนปลาดำนะ เจียกใต้เจียกเหนือ เสียงหยัง แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้พาไปหา จอย ตื่นตื่นมานะไปหาหน่อไม้แล้วจอยนะอืม เพิ่นละได้หน่อไม้ต้มจ้ำแจ่ว อืม บ่เห็นเขาเมื่อสงสัยเมื่อบ่ฮอดซะเนาะ เพิ่นย่างเขาเมื่อบ่ ย่างได้ในรถไฟฟ้ายังอยู่ อืมอืม เขาออกมาสู่บ่ สงสัยเมื่อวานนี่เขาเห็นสาวจอยเอาเท่าเขาเมื่อเนาะมันงามเขาก็เลยมาชวนสาวจอยพาไปเอาอีก <laughs> เจ้ากินข้าวกับหยัง ป่นกบคือได้กบ หึ เขาเอามาให้ เออ โอ้ยพี่น้องก็ทราบแพ้กับพังแม่ว่าได้จนจะบ่อยากเข้าใจ กกลิ้นแข็งเนาะแม่เนาะ มันละงอเนาะ อ่า เอา สิไปก็บ่เห็นเขาจ่อยก็สิไปหาปลาดำก็ ตะกี้ว่าสิไปเล่นชวนเธอไปเล่น สิย่างเขาไปเอาเนาะพี่น้อง ทางเปื้อนกระดักกระดอ เมื่อวานเมื่อคืนนี่มันยังแห้งอยู่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี่มันก็เลยเปื้อนตกกระตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ยตกพอดีเปื้อน <coughs> แต่ข่าวเขาจะว่าพ้นในสิวันที่เจ็ดหาวันที่สิบหกบ่มันเตือน เตือนในโทรศัพท์ โอ้ย่างไปนี่ก็ไกลเติบเดี๋ยวสิไปจอดรถไว้แถวนะ จากสิย่างเขา ย่างเอาพี่น้องเอ้ยมาไหว รถกับรถสเตอร์เหียน เขาเกียร์มันจะมาดังตากตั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 ก ไปกับโบเป็นบ้านนี้ สาวแพงมันอย่างนี่บัดแดดเผาเถอะเนาะ บัดอยู่เฮือนบัดคือว่าคึมบดจนไปหาตะเวน บัดนี้แบบมาแดด โอ้ แต่สิอย่างเขาเทือนประดำนี่ก็ บ่ธรรมดา เบิ่งเอาในพี่น้องที่ดินนะ เบิ่งเอาในว่ามันลื่นสำใด มาเห็ดจะคนมีไขมันเถอะเด้บาทนี่ อ้าวเฮ้ย <laughs> เอ็งเขียดอยู่ว่าสิมาประจบกันแล้ว เฮ้ย สำนัดกัน สำนัดกัน เอ็งมาชวนโตไปเล่นน้ำปลาดำเพราะว่าโตไปเอาเท่า
สบายดีพี่น้องถ้าเปิดตาเท่า
เบิ่งหานางได้อยู่
ได้อึดเท่า
ปลาบ่ได้อึด
อืม
ปลาหลายอะไรสิเอาไปเห็นยางนางคือหลายแท้
ไปกิน
กินคือกินกระดอแท้จะสิเต็มตา
โอ้ยเมื่อน่ะกัน
จักคนสั่ง
ญาติพี่น้องหลาย
ย่างมา
ขี่รถสกูตเตอร์มาว่าไอ้เงินสะจ่อย
ป้า
คือบ่เห็นสะ
เอ้าอยู่ข้างทางเหนือ
เออ
เป็นโทรมาป้าเท่าเนี่ย
ยังนี่ ผักทอง
มักอือเฮ้ย ไปไปเฮือนปลาดำน้ำเอง จะสิเมื่อเลยบ่
มาทาชุดก่อน
ย่างรัดไปหาเองได้อสะ
เออ
เองมาลิ้นซื่อๆดอก
เออ มาทาชุดก่อนพี่น้องป้าเป็นโทร
อืม
รถอีใช่สะ
เท่าเลย
รถกระจอดไว้รถสเตอร์เหียนบื้นต้มบ่ได้มันดังจะเตอตะตะตะ
เฮ้ยเท่าเป็นเหงาเป็นเหงาเท่านะ
เมื่อแรงค่ะเมื่อลาบเด้อยังจงไว้ถ่าอยู่ ยังแล้วบ่ทันมีไปกิน แบ่งครึ่ง เท่าสาวจ่อยเอาเมื่อวานนี่พี่น้อง สาวแพงใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นเอ้าคือบ่มีไปกินคือบ่ให้บ่มิงซะพุ่นน่ะ ก็เลยว่าแบ่งครึ่งแล้ว เท่าเพิ่นว่าบ่ได้อึดได้อยากเพิ่น น้องเจหนวดพี่น้องเอ้ย น้องเจหนวด เท่าใหม่ มันสิลอยไปตามมันก็เขา เท่านะเนาะ บ่ได้คืออัน ตัวสะแพงไปเอากับสาวจ่อยตอนน่ะ ตัวนั้นมันลอยตามขี้ดินตัวน่ะ โอ้ย ทางพี่น้องเอ้ย บ้านนอกคอกนาเฮาเนี่ยนี่แหละ ถ้าแพงกับบ่ได้ใส่หมวกใส่กุ๊บ แดดมันมาออกตอนย่างตอนบ่ย่างก็บ่ออกเด้ แดดก็ได้ เผาไขมันบัดเหือย่อยเหือหยัง เฮ้ย ฮอดเลย งานประดำ งานประดำกับบ่ได้อยู่ อยู่แคมทางก็คือบัวแคมทางนะพี่น้องเนาะ ซอยตัวนี้มันเป็นซอยอยู่กลางบ้าน มันไม่ได้เป็นทางหลวงคืออยู่อัน ทางเงินสาวจอย ป้าดำคือสิอยู่อยู่ดอกงัวเต็มอยู่ ป้าดำอยู่อยู่บ่ วู้ย ทางเพื่อสิเขามาหานี่ ทรมานคัก <coughs> อู้ แกงหน่อไม้ ท้องเดียวผักเกษตรมา ผักเกษตรก็มี เอามาอื้อมาบ่ท่านได้อสะเนาะ เอาไผไปเลี้ยงงัว เศร้าแล้วบ่ตีนไข่นะ เจ้านั่น ลุงเพียงเห็ดยังสะ
เห็ดงามกระทุน
อืม
ปราบงัว
สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องเห็ดงามกระทุนปราบงัวนี่
<laughs>
ป่านงัว
ปราบงัวกี่ดื้อดี
งัวมันกินข้าว
ปล่อยมันไก่เข่า
ปลาดำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พายไปหาหน่อไม้จากได้แกงหน่อไม้
ป้าดำนี่แหละไปเอานะบ่อนนี่
บ่ได้ไปกับสะจ่อยดิ
บ่ซะจ่อยไปต่างหาก
เดินไปก่อน
โอ้ยป้าป้าอุ้ยหิวน้ำเย็นเด้โพด
ไปแต่ดึก โอ้ยป้าดำบ่ได้มีน้ำเย็น
โอ้ยมีตู้พี่น้องเอ้ยสิบ่ให้ว่า <laughs> เหือ
คนบอกกินน้ำเหาะเออกินน้ำเย็น
เต็มคุ้มตาหัวเต็มคอ สิบ่อยากตายสิบ่ให้ถามหาน้ำเย็นเฮ็ดอะไร
เอามันเอา
แต่สิสอก
เนาะคนประเทศดีด้วยป้า
ก็ยังว่าแดดก็มามึงดูน่ะยางมาฮอดบัดโบดเฮาบ่มีฮอดแดดมึงดู ปุ้ยจะแม่นมันแกล้งกันคักเว้ย ว่าภาษาบ้านเฮาจะมันแกล้งคัก ตอนจะแพงย่างผู้ตั้งแต่ผู้ เจโรงเรียนผู้ ไม่คันแม่นโหลดดีกับปีนมาเสยแล้วโหลดสเตอร์เหียน ปีนมันจะมาดังเติกเติก
ง่ายมันจะกระทะกระทะ
บัดฮอดเฮือนประดำปุบบดปรับ ป้าเป็นตาแสบแท้นี่
แกงหน่อ
อุ้ย เดี๋ยวหมอจ่อยก็มา
พี่จ่อยปะ
อือ
เออ
ไปชวนเอาเธออยู่เฮือนบ่เห็นเธอไปเอาเท่า
เพิ่นชวนเพิ่นชวนอยู่ได้ เพิ่นไปกินแกงหน่อไม้น้ำเต้งเพิ่นนะ
หากระตุ้ม
เพิ่นหน้ากระโต๊ะ
ประทันแกงเข้ามาส่วนไปเอาเท่าแล้วพาเขาไปเอาเท่า
โอ้ยซื้อแต่แต่มาชวนแต่แต่บ่ทันเพน
เจ้าว่าแกงแล้วแล้วบ่ยักเฮาเขาบ่เห็น
โอ้ย หาแต่กินข้าวแล้วว่ะ สิมากินอีกบ่ได้ดอก
ถาม ถามแม่เล่าว่าอั่นเสียงหยัง ผดเสียงต้มหน่อไม้ว่าซะ
อืม ยอดไปท่านอนาถามชวนก่อนนะเนาะมาช่วง
ได้ของมาผากปลาดำโอ้ยแบ่งกันกินละเล็กละหน่อยมันแพง
มีหยังวะ
พี่อำพรซื้อแต่ว่ามาแบ่งกันได้ผู้ละทงสำนี้แหละ
โอ้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่อมพร ที่ผากปลา หมึกไม้ปลาดำแล้วก็
ปลาหมึกหวานกับปลาหมึกกระต่อย
เออปลาหมึกหวานปลาหมึกกระต่อย ขอบพระคุณหลายๆได้กินปลาหมึกก็ดีใจแล้วเพื่อจะได้กินปลาหมึกเหมือนธรรมดา
อันนี้ อืม แบ่งกันสิบกว่าคนผู้มันเลยได้น้อย
เออมาอื้อพ่อ
อันนี้มักอื้อของข่อยเอามาให้เจ้า
เอ มืออื้อจะแพงน่ะรูปเลยเนาะ
<laughs>
เอามาขายกับบ่ได้ขาย
ไม่ได้ขายสิปั้นให้เอื้อยให้น้องแล้วกิน
อืม
อันนี้ ขนมสิซื้อมาสู่กันกิน
เออ
มานั่งเล่นนั่งกินน้ำกัน
แม่น
ไปสวดเอาสาวจ่อยบัดบ่เห็น
นั่งเล่นนั่งคุยกันซะก่อนแล้วให้มาหาพ่อกันก็ได้
อืม
แล้วเฮิงจะมาหากันเถอะหนึ่ง
ลำบากลำบนทางมาก็ได้ <laughs> ข้าได้เกิดบุตรนี่คักอยู่นะ
แจ้งจากกับผู้น้องนั่นเพาะไหมครับเพื่อน
อืม เหาะยังเหาะอยู่บ่นะ
โอ้ยหากระตักมานี่
เอาลุงเพียงคือบ่มากิน
เพิ่นยังเล้ามากระทุนนั้น มากระทุน เพิ่นบ่มักฮ้อนไปได้ดอกเพิ่นหามันเย็น
มาก กินยาก จะเพิ่มเนี่ย ตัวที่คุ้มเหาะ
เราได้มันหมักกินปอกหมักกระทินเนี่ยเนาะ เลี้ยงเป็ดบ่คือเสียงเป็ด
โอ้ยเป็นหน่อยตัวหนึ่งห้องเอาแต่แต่
<laughs> เป็ดหน่อยตัวเดียวนะ
สองตัวหนึ่งนะห้องแต่แต่
อืม สิปิดคลิปก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี